ค่ะไปวันที่ 17เลย
หยุดเพราะว่า
เดี๋ยวเขาให้มาแหย่จมูกด้วย
อ๋อ โควิดเหรอคะ แล้ววันหนึ่งหนูขายได้เท่าไหร่ลูก
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวหนูไม่นับเงินเหรอ หนูขายได้กี่ถุงอ่ะ
วันหนึ่งขายได้5 ถุง
5 ถุง แนะนำนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการความสงบ ที่ชะอำนี่ ตั้งแต่เย็นวันอังคารนะคะ ถึงเย็นวันพุธเนี่ย แล้วก็ทั้งวันตลอดวันพุธนะคะ จะไม่มีการตั้งนะคะ เตียงผ้าใบ ร้านขายของ ตอนนี้นี่เกือบจะ10 โมงเช้านะคะมันสงบมากเลยค่ะ จะมีบางร้านเล็กๆนะคะที่ยังต้องทำมาหากินบ้างก็ มาตั้งอยู่ แต่ก็ห้ามอ่ะเขาก็จะเก็บของกลับว่าก็มีบ้างที่ตั้งไว้ตั้งแต่เช้าก็จะเข็นของกลับ ที่พักเลยค่ะ สงบค่ะ น่ามามากเลยนะคะ วันพุธเนี่ยที่ชะอำนี่ตลอดทั้งหาดนะคะ ใต้ทิวสน ใต้อะไรนี่ไม่มีร้านอาหารนะคะ แต่เราก็สามารถ สั่งอาหารจากบริเวณร้านที่อยู่ในซอยต่างๆ ได้ยังมีของขายให้รับประทานนะคะ แต่ที่บริเวณริมหาดพวกร้านต่างๆ นี้จะไม่มีแล้วก็ไม่มีเตียงผ้าใบคุณจะจอดรถตรงไหนก็โอ้โห สะดวกสบายมาก ดีมากเลยค่ะ ชอบมาเดินที่หาดวันพุธค่ะ ชะอำไม่มีต้นมะพร้าวเพราะอะไรไม่ทราบนะคะ เราจะมีแต่ทิวสนนะคะ ทิวสน ถามหน่อยนะคะ ใครทราบบ้างว่า ผู้ใหญ่บ้านคนแรกของอำเภอชะอำนี้เป็นท่านใดนะคะ ใครตอบถูกนะคะ ไม่มีรางวัลให้ค่ะแต่จะ ยกให้คุณเป็นผู้รู้ ที่แท้จริงนะคะ โอ้หมาตัวนี้น่าสงสารนะคะขาเจ็บ ก็ยังจะมีร้านอาหารนะคะที่เขาไม่ได้มาขายติดชายหาดนะก็ยังมีอาหารทะเลให้ เลือกหาซื้อได้ค่ะมาวันพุธไม่ต้องกลัวอดนะคะยังมีอยู่ค่ะชาวบ้านยัง ขายแต่เขาไม่มาตั้งฝั่ง ที่ติดหาดนะคะ